สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
สมาชิกวุฒิสภานายวันชัยสอนศิริโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าผู้มากับเสาห้า 13 เมษายน 2567 เป็นวันเสาร์ห้าคือตรงกับวันเสาร์ขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 เป็นวันแข็งและเป็นวันที่แรงของปีนี้มีทั้งดีและร้ายอยู่ในตัวของดวงดาวจะรุ่งหรือร่วงแบบสุดๆและ 30 เมษายน 67 ดาวพฤหัสก็ย้ายเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องของอำนาจที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งแข็งทั้งใหญ่มาใกล้ๆกัน การปรับครม.ครั้งใหญ่จึงเกิดขึ้นนับแต่นี้ไม่มีทางเลี่ยง จะประนอมอำนาจเหมือนเก่าคงไม่ได้จากนี้เป็นการกระชับอำนาจในการขับเคลื่อนทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมให้เดินไปได้อย่างเข้มแข็งรวดเร็วมีผลงานให้เห็นเด่นชัดจะทำแบบ 7 เดือนที่ผ่านมาคงไม่ได้ต้องคึกคักเข้มข้นทั้งคนทั้งงานต้องประสานเป็นหนึ่งเดียวและตัวจริงเสียงจริงก็เปิดหน้าให้เห็นกันแล้วจะเหนียมอายกันไปทำไมจะมัวยึกยักอีหลักอีเหลืออยู่เดี๋ยวก้าวไกลก็เอาไปกินหรอก กระดานการเมืองก็มีแต่เพื่อไทยก้าวไกลและการรัฐประหารเท่านั้นถ้าตัดรัฐประหารออกไปก็เหลือแค่2พรรคผู้นำแต่ละพรรคจึงมีความสำคัญทั้งเสน่ห์และบารมีทางการเมืองจึงเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งคุณเศรษฐาและคุณอุ๊งอิ๊งยังไปไม่ถึง จะมีก็แต่คุณทักษิณคนอื่นยังไม่เห็นหรือจะมีใครอีกก็บอกมานับแต่เสาห้าเป็นต้นไปดวงเมืองและชะตาเมืองกำหนดว่าจะต้องเป็นคนแข็งและแรงมีทั้งพลังมืดและสว่างทั้งสูงสุดและต่ำสุดที่มนุษย์ธรรมดาจะมี สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เปลี่ยนเร็วไปเร็วและคนที่จะมานั้นอยู่ในที่มืดทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเป็นเสามฤตยูซึ่งเขามาแล้วจะเป็นผู้ดับก้าวไกลและการรัฐประหาร นี่แหละคือผู้มากับเสาห้ายิ่งมารับพรกับหลวงพ่อสำริดประสิทธิโชควัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันจะช่วยให้สำริดสำริดสำริด